อืมก็พอใช้ได้อยู่ครับพี่น้อง ก็หัวใหญ่อยู่เนาะครับเนาะนี่ก็ โอเคอยู่เด้อล่ะครับ ครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ YouTube ทุกๆคนนะครับ สวัสดีคนดูทุกๆท่านครับ ครับผมมื้อนี้มาพาพี่น้องมาเบิ่งมันสำปะหลังในนาข้าวอีกคือเก่าเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็ รอบนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งมาเปรียบเทียบเนาะครับ อ่าเพื่อเป็นความรู้นะครับเนาะว่า อ่ารองพื้นกับบ่รองพื้นนี่เนาะครับพี่น้องแบบใดสิดีกว่ากันเนาะครับพี่น้องเนาะก็ พาพี่น้องมาขุดเบิ่งเนาะครับเนาะ อ่า แปลงมันสำปะหลังของผมกับ อ่าแปลงมันสำปะหลังข้างๆเนาะครับ อ่าของผมนี่ก็ จะ รองพื้นอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าก็รองบ่หลายเนาะครับเนาะ ก็บ่เท่าของเพิ่นเนาะครับพี่น้อง ของเพิ่นนี่แปลงมันสำปะหลังข้างๆของผมนี่เพิ่นก็รองพื้นหลายเนาะครับเนาะผมก็สอบถามเพิ่นมาเนาะครับว่าเพิ่นก็ว่า อ่ารองพื้นไว้หลายเพิ่นก็ว่า ก็มาเปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่งว่ารองพื้นหลายกับรองพื้นน้อยนี่มันแตกต่างกันจั่งใดเนาะครับเนาะ โอเคครับผมก็ไปรับชมกันเลยเนาะครับเนาะ โอเคครับผมอันนี้ก็เป็นมันสำปะหลังของผมเนาะครับพี่น้องเนาะอ่า ช่วงนี้ก็เมื่อคืนนี้ก็ดีเนี่ยครับพี่น้องพอดีฝนตกมาให้เนาะครับก็ชุ่มฉ่ำกันไปครับผม โซนนี้ผมก็บ่ได้ย่างมาเบิ่งจักเทื่อเนาะครับก็เออก็ ขึ้นผิดหูผิดตาแหน่อยู่ครับพี่น้อง ก็งามแหน่อยู่ครับหม้องนี้เนาะครับเนาะ นี่แหละครับงานนี้ผมก็บ่ได้ย่างมาเบิ่งจักเทื่อเนาะครับพี่น้องเนาะขี่รถลงมาพอดีเนาะ ส่วนมากผมก็สิเบิ่งแต่ทางทางพู้นเนาะครับเนาะ ก็ช่วงที่มาขุดให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ อ่าก็โอเคอยู่ครับพี่น้องก็แต่ว่าหัวจะเป็นจั่งใดนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องมาขุดเบิ่งครับ อ่าแปลงนี้ก็ ผมรองพื้นบ่หลายครับพี่น้องของผมเนาะก็ สิเน้นไปทางฉีดฮอร์โมนเนาะครับเนาะแต่ว่าช่วงนี้ก็ปะแล้วล่ะครับพี่น้อง ก็บ่ค่อยได้มาฉีดแล้วเนาะครับเนาะ ก็พาพี่น้องมาขุดเบิ่งเนาะครับหัวก็สิดีบ่เนาะ ก็เห็นสองหัวแล้วครับพี่น้องโอ้ยหัว เบ้อเริ่มเทิ่มเลยโอ้ใช้ได้อยู่ครับ <laughs> โอ้หัวใหญ่ดีอยู่พี่น้อง <laughs> หรือว่าสิใหญ่แต่ต้นนี้เนาะครับเนาะ อายุอานามก็เข้าห้าเดือนแล้วครับผมเนาะ ห้าเดือนแล้วครับ ห้าเดือนแล้วแต่ว่าก็ ใหญ่อยู่เนาะครับหัวบ่ค่อยดกครับพี่น้องนี่ อันนี้ผมรองพื้นหน่อยนะครับเนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งที่เพิ่นรองพื้นหลายๆเนาะครับเนาะ อืม ก็พอใช้ได้อยู่ครับพี่น้อง ก็หัวใหญ่อยู่เนาะครับเนาะนี่ ก็โอเคอยู่เดะล่ะครับ เดี๋ยวผมสิมาให้ฮอร์โมนอีกเทื่อหนึ่งอยู่ครับนี่ เพราะว่าฝนตกแล้วเนาะครับเนาะ นี่ใบกลางเลยครับพี่น้องนี่ ถ้าแม่นว่าฉีดฮอร์โมนนี่ อากาศครึ้มๆจั่งซี้นี่ ใบกลางๆนี่พร้อมที่จะรับแสงรับสารอาหารนี่ โอ้ ดีมากเลยครับพี่น้องนี่ ช่วงนี้เนาะ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง อันนี้ผมคิดว่าขุดถึงหม้องต้นที่ว่าเพิ่นสมบูรณ์บ่จักคือ <laughs> หรือว่าอาจจะถูกขี้ไก่เนาะครับเนาะ ผมมาโรยขี้ไก่ถูกหลายบ่จักคือ อ่ะ ต้นนี้ก็ผ่านไปครับผม อ่า เดี๋ยวเอาอีกต้นหนึ่งเนาะครับ เอาใกล้ๆกันนี่แหละครับพี่น้อง ว่าจะเป็นจั่งใดเนาะครับ อ่ะ ก็ตกอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าก็ทางลุ่มก็ยังแห้งคือเก่าเนาะ ตกมาอยู่ครับ แต่บ่แห้งปานใดเนาะ โอ้ เมื่อวานนี้ร้อนแบบร้อนคักอีหลีเลยครับพี่น้อง เห็นหัวหนึ่งเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็สิมาเปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับว่ารองพื้นกับบ่รองพื้นแบบใดสิดีกว่ากันเนาะ อายุห้าเดือนเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นพันแปดหนึ่งครับพี่น้อง แปดหนึ่งเนาะครับเนาะ ประมาณนี้ครับพี่น้อง ก็ผมคิดว่า รองพื้นก็น่าสิดีกว่าเนาะครับพี่น้องเนาะ อืม หัวดีอยู่ครับ แต่ว่าบ่ค่อยดกเนาะครับเนาะ ก็ชุ่มฉ่ำอยู่ครับ ก็ตกมาให้ก็ยังดีกว่าบ่ตกเนาะครับพี่น้อง อืม ทางลุ่มยังเป็นแบบยังแห้งอยู่ครับนี่ อืม ส่วนนี้ผมบ่เคยมาขุดจักเทื่อเลยครับพี่น้อง งานนี้เนาะ โอ้ หัวใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้อง อายุห้าเดือนเนาะครับเนาะ ส่วนมากผมไปขุดอีกทางเทิงพู้นเนาะครับเนาะ โซนกลางนี่ผมบ่ได้เข้ามาขุดจักเทื่อ หัวใหญ่ดีอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าหัวบ่ค่อยดกปานใดเนาะครับเนาะ ก็ได้ส่ำนี้ล่ะครับพี่น้องเนาะ ก็มาเปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ รองพื้นกับบ่รองพื้นเนาะ มันนาเนาะครับพี่น้อง อายุห้าเดือนเนาะครับเนาะ ว่าข้อแตกต่างมันก็จั่งใด พี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเอาเนาะครับเนาะว่า รองกับบ่รองแบบใดมันดีเนาะครับพี่น้อง แต่ ส่วนตัวก็รองมันก็ดีกว่าเนาะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าเนาะ โอ้ดินยังแห้งอยู่เด้อครับพี่น้อง ทั้งลุ่มยังแห้งหลายเลยครับ หัวมันก็ส่วนมากก็เริ่มเริ่มก็สิรุ่นๆนี่แหละครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเข้าห้าเดือนแล้วเนาะครับเนาะ อืม ก็มีอยู่ครับแต่ว่าบ่ค่อยดกปานใดเนาะ หัวมีครับแต่ว่าบ่ดกปานใดครับ ขุดให้พี่น้องเบิ่งอีกจักต้นหนึ่งเนาะครับเนาะ แล้วก็สิพาพี่น้องไปเบิ่ง อ่าที่เพิ่นรองพื้นหลายๆเนาะครับพี่น้องเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ ก็ มาขุดเปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับว่า รองพื้นกับบ่รองพื้นนี่แบบใดสิ ดีกว่ากันเนาะครับเนาะ เพื่อเป็นทางเลือกให้พี่น้องไปทดลองเบิ่งเนาะครับ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง บ่ค่อยดกปานใดครับผม ก็มีหัวอยู่ครับแต่ว่าบ่ค่อยดกเนาะ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง ที่เพิ่นรองพื้นเนาะครับรองพื้นหลายเนาะครับพี่น้อง นี่แหละครับของผมก็ประมาณนี้เนาะส่วนมากผมก็ขุดแต่โซนพู้นเนาะงานพู้นเนาะ งานนี้นี่ก็บ่ค่อยได้ลงมาเนาะครับพี่น้องเนาะก็ เกิดบ่ค่อยดีปานใดครับแต่ว่าต้นก็สมบูรณ์ก็ไคแหน่อยู่ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งแปลงที่ว่าเพิ่นรองพื้นหลายๆเนาะครับเนาะก็ข้อดีมันจะแตกต่างกันหม้องใดเนาะครับเนาะ โอเคครับผม ครับผมพี่น้องก็ แปลงนี้ก็เป็นแปลงมัน ข้างๆกันเนาะครับพี่น้อง <coughs> แปลงนี้เพิ่นก็รองพื้นหลายครับพี่น้อง ก็ หัวก็สิใหญ่กว่ากันอยู่เนาะครับพี่น้องเนาะ พี่น้องเบิ่งเลยครับ อันนี้ก็เป็นแปดหนึ่งแล้วครับนี่ เบิ่งข้อดีเลยเนาะครับของการรองพื้นหลายครับ หัวก็สิดกครับพี่น้องพี่น้องเบิ่งเลยครับ ขนาดผมขุดข้างเดียวได้นี่ครับนี่ยังสี่หัวห้าหัวเนาะครับ นี่แหละครับก็ข้อดีของการรองพื้นหลายครับ แปลงนี้นี่เพิ่น ผมได้ยินว่าถามสอบถามเพิ่นมาเนาะครับเนาะ นี่ครับหัวหนึ่งครับพี่น้อง ห้าหัวหกหัวนะครับ อ่าผมสอบถามเพิ่นมาว่าเพิ่นก็ใส่ขี้ไก่หลายเนาะครับเนาะแปลงนี้ พื้นที่ตรงนี้ก็ ประมาณ เก้าไร่นะครับเนาะเพิ่นก็ใส่ประมาณสามสี่ร้อยพู้นแหละครับพี่น้อง สามสี่ร้อยสอบเนาะครับเนาะ แล้วก็หว่านปุ๋ยรองพื้นไปนำเนาะครับเนาะ เพิ่นใส่ยูเรียไปนำเนาะครับแต่ว่าผมก็สอบถามเพิ่นมาเนาะครับเนาะ แต่ว่าของผมน่ะมันแบบว่า ผมใส่น้อยเนาะครับพี่น้องก็เลย ก็หัวก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะครับก็บ่ดีเท่าที่ควรเนาะครับเนาะ ก็นี่แหละครับพี่น้อง หัวใหญ่หัวดีเนาะครับหัวดกดีครับพี่น้อง นี่ครับนี่พี่น้องเบิ่งเลยครับนี่หนึ่งสองนี่ครับนี่ทั้งแม่นทั้งลุ่มนี่ก็แม่นเด้อครับนี่ สามสี่ห้าห้าหัวเนาะครับเนาะ อ่านี่ผมก็มาขุดให้พี่น้องเบิ่งคร่าวๆเนาะครับเนาะก็ อ่าพี่น้องบางท่านเพิ่นก็ถามว่า อ่ารองพื้น ตัวใดดีเนาะครับเนาะก็ ขี้ไก่ครับพี่น้องก็หว่านปุ๋ยไปนำเนาะครับเนาะ หว่านยูเรียไปนำเนาะครับ ก็สิดีเนาะครับนี่ ก็ขี้ไก่ <laughs> ดินก็ยังมีเกียบอยู่เลยครับพี่น้องเบิ่งครับนี่ ขนาดไถแล้วเนาะครับก็ยังเห็นเกียบครับขวดขึ้นมาเนาะครับเนาะนี่ ก็สิมีเปลือกเกียบที่ผสมมากับมูลไก่เนาะครับพี่น้อง หัวดีครับหัวดกดีเนาะครับเนาะก็แตกต่างอยู่ครับลำต้นก็สูงกว่าเนาะครับเนาะ สูงกว่าประมาณ สองสาม เท่าพุ่นล่ะครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้องก็ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ถือว่าใช้ได้ครับก็มาเปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ อ่ามันสำปะหลังในนาข้าว อ่าอายุก็ส่ำกันล่ะครับพี่น้องกับแปลงมันของผมเนาะครับเนาะแปลงนี้ก็ อายุห้าเดือนส่ำกันครับพี่น้อง นี่ครับ หัวนี่อู้ใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งดกครับพี่น้อง เป็นแปลงที่ว่าเพิ่นรองพื้นหลายเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็คือว่าหม้องนี้มันเป็นดินทรายเนาะครับพี่น้องเนาะก็สิได้เปรียบกว่าของผมเนาะของผมมันเป็นดินปนเนาะครับเนาะ ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการรองพื้นนำเนาะครับเนาะ อ่าคันถามว่าฝนตกดูบ่ก็แปลงนาก็อยู่ใกล้ๆกันก็ บ่ลื่นกันดอกครับคันแม่นตกก็ ก็ส่ำกันนั่นล่ะครับ ก็บ่หนีกันเนาะ ก็ฝนก็ปีนี้มันก็แล้งครับปีนี้ก็ คันแม่นฝนบ่แล้งนี่ ขนาดส่ำสี่ห้าเดือนนี่ก็ยังส่ำนี้เนาะครับพี่น้อง ถ้าฝนดีคือปีกายนี่โอ้ใหญ่กว่านี้แน่นอนครับกำไรล้วนๆเลยครับมันราคาดีพร้อมเนาะโอเคครับผม ผมก็สิถมไว้เนาะครับเนาะ อ่ะ นี่แหละครับ สำหรับการรองพื้นกับบ่รองพื้นมันก็แตกต่างกันอยู่เนาะครับเนาะ อ่ะก็ ถ้าลงทุนก็ สิได้กำไรดีกว่าเนาะครับเนาะ อ่า โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม กดแชร์ให้ผมนำแหน่ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปหน้ามาเจอกันใหม่เนาะครับ สวัสดีครับ